พี่หนุ่ยสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็ ขณะนี้สดจากพรรคเพื่อไทยนะคะก็ขณะนี้นายกรัฐมนตรีนะคะได้เดินทางเข้าร่วมประชุม ใหญ่ สามัญประจำปี 2568 ของพรรคเพื่อไทยนะคะขณะนี้ก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ต้องดูนะคะคุณผู้ชมว่าจะ ค่ะคุณผู้ชมก็ทางนายกรัฐมนตรีก็เข้าไปบริเวณด้านในแล้วนะคะ ซึ่งก็จะไปพบปะกับ นักศึกษานะคะที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ที่พรรคเพื่อไทยด้วยค่ะ
สื่อไม่เข้านะคะ
ค่ะก็ โอเค ค่ะคุณผู้ชมก็ ในวันนี้นะคะทางนายกรัฐมนตรีก็ได้เข้าร่วมนะคะการประชุมใหญ่ของพรรคนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่า ประชุมในวันนี้จะมีผลอย่างไรค่ะ แต่ในขณะนี้ก็ ทางด้านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเข้าไปพบกับนักศึกษาที่มาร่วมกิจกรรมที่พรรคเพื่อไทยในวันนี้ก่อนนะคะแล้วก็จะมีการเดินออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหรือไม่นั้นก็ต้องรอดูค่ะ โดยกิจกรรมในวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็ มีการ จัดกิจกรรมกันอยู่บริเวณด้านหลังนะคะ ของพรรคเพื่อไทยเพื่อเป็นการรดน้ำดำหัวในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยที่จะถึงนี้แล้วนะคะซึ่งทางด้านนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก็อาจจะเข้ามาในพรรคเพื่อไทยด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมก็ เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะคะก็เดี๋ยวทางด้านนายกรัฐมนตรีก็ จะออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมก็
15 06 หรือ 05
06เนาะ ค่ะก็เมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชมก็มีด้าน นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2568 นะคะว่ายอมรับนะคะว่านายกรัฐมนตรีได้มีการพูดคุยหารือกับหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลนะคะโดยในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้เกี่ยวกับการขอเลื่อนการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex ที่มีคาสิโนร่วมอยู่ด้วยค่ะทั้งเรื่องการ ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขึ้นกำแพงภาษีของสหรัฐและเรื่องแผ่นดินไหวที่จะต้องเร่งดำเนินการแก้ไขโดยเฉพาะเรื่องของการเยียวยานั้นซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการพูดคุยหารือกันและได้ข้อสรุปว่าคงจะต้องไปพูดคุยกันในแต่ละพรรคเพราะมันเป็นสิทธิ์ของสมาชิกในการพิจารณาร่างกฎหมายซึ่งก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้ในวันพุธนี้ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรจะมีการหารือในเรื่องของกำแพงภาษีของสหรัฐอเมริกาก่อนค่ะ เมื่อถามว่ามีร่างกฎหมายดังกล่าวจะเลื่อน ไปในสมัยประชุมหน้าหรือไม่นั้นหรือยังติดค้างอยู่ในวาระนะคะคุณผู้ชมทางด้านนายจุลพันธ์นะคะก็ได้ระบุนะคะว่า มันเป็นวันสุดท้ายที่จะเป็นการพิจารณากฎหมายเพราะฉะนั้นนะคะก็คงจะไม่ทันจริงๆซึ่งก็คงไม่มีปัญหาอะไรค่ะและพรรคร่วมทุกพรรคก็ยืนยันตรงกันว่าทุกพรรคให้ความสนับสนุนอยู่แล้วอย่างไรก็ตามนะคะทางด้านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีการมอบให้รัฐบาล ขออภัยค่ะมอบให้รัฐมนตรีทุกคนนะคะช่วยกันชี้แจงซึ่งระยะเวลาจากนี้จนถึงเปิดสมัยประชุมครั้งหน้าเพื่อที่จะได้มีเวลาทำความเข้าใจค่ะกับประชาชนที่ยังมีประเด็นสับสนเพราะยังมีบางกลุ่มนะคะที่มองว่าในพรบ Entertainment Complex เนี่ยค่ะมันเป็นการพนันหรือคาสิโนอย่างเดียวค่ะซึ่งมันไม่ใช่แต่เป็นเม็ดเงินขนาดใหญ่ที่จะเข้ามาพัฒนาประเทศค่ะ ซึ่งเมื่อถามต่อนะคะคุณผู้ชมก็จะมีการ ทำประชามติร่างกฎหมายดังกล่าวหรือไม่นะคะ ทางด้านนายจุลพันธ์ก็ได้ระบุนะคะว่าเรื่องนี้ดำเนินการลำบากซึ่งต้องเข้าใจกฎหมายเพราะร่างพรบดังกล่าวมีการทำประชามติ ขออภัยค่ะมีการกระทำ ขออภัยค่ะมีการทำประชาพิจารณามาแล้ว4ครั้งและได้รับความเห็นชอบ80%ส่วนจะดำเนินการขั้นตอนอื่นหรือไม่นั้นก็มีขั้นตอนกฎหมายของ ขออภัยค่ะก็มีขั้นตอนของกฎหมายอยู่แล้วนะคะซึ่งยืนยันครั้งนี้ไม่ใช่การพักการพิจารณาค่ะเพราะอยู่ในระเบียบวาระอยู่แล้วและเมื่อเปิดสมัยประชุมครั้งใหม่ก็จะนำขึ้นมาพิจารณาและเมื่อถึงเวลานั้นก็น่าจะมีความเข้าใจกันมากกว่านี้ค่ะ ส่วนจะต้องมีการศึกษาร่างกฎหมายดังกล่าวเพิ่มเติมหรือไม่นั้นนะคะทางด้านนายจุลพันธ์นะคะก็ได้ระบุว่าคง เพราะน่าจะมีการชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนและการแก้ไขกฎหมายก็สามารถทำได้ในขั้นตอนการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ทั้งนี้นะคะในส่วนที่ มีกระแสว่าสวขู่ว่าหากสภาผู้แทนราษฎรรับกฎหมายดังกล่าวจะไปยื่นร้องเรียนต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปง.นั้นนะคะคุณผู้ชมทางด้านนายจุลพันธ์ก็ได้ระบุนะคะว่าจะหาเวลาไปพูดคุยกับสวค่ะ ค่ะคุณผู้ชมก็ นี่ก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของนายจุลพันธ์ในวันนี้นะคุณผู้ชมซึ่งเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งทางด้านนายกรัฐมนตรีก็จะ ออกมาพูดคุยกันบริเวณด้านนอกนะคะซึ่งก็ต้องรอกันสักครู่นะคะเพราะ ขณะนี้ได้มีการเข้าไปพูดคุยกับ นักเรียนนักศึกษาที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมที่ทาง นะคะซึ่งอยู่บริเวณ ด้านหลังของดิฉันเองนะคะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็วันนี้ ในทำเนียบรัฐบาลนะคะก็ได้มีการพูดคุยถึงการเลื่อนร่างพรบ Entertainment Complex ด้วยเช่นกันนะคะ คุณผู้ชมคะเหมือนจะมีการเคลื่อนย้ายนะคะว่านายกรัฐมนตรีจะออกบริเวณด้านหลังนะคะเดี๋ยวเราจะขยับไปบริเวณด้านหลัง กันนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปบริเวณด้านหลังนะคะซึ่งทางด้านนายกรัฐมนตรีนะคะก็จะมีการ เดินดูนิทรรศการแล้วก็จะออกบริเวณด้านหลังของ ห้องเลยนะคะเพื่อที่จะเข้าร่วมประชุมนะคะ ใหญ่สามัญของพรรคในวันนี้ด้วยค่ะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูบริเวณด้านหลังกันค่ะ
ค่าแท็กซี่เท่าไหร่
ซึ่งในวันนี้ในบริเวณด้านหลังของพรรคนะคะคุณผู้ชมก็จะมีการจัดนิทรรศการด้วยเช่นกันนะคะก็จะมีการจัดบูธต่างๆเกิดขึ้นนะคะ
ขอโทษขอโทษนะคะขอโทษนิดเดียวค่ะ ขอโทษนิดเดียวขอโทษนิดเดียวนะคะ ขอโทษนะคะ
ค่ะก็นายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเข้าไปในที่ประชุมแล้วนะคะ
ไม่อยู่นี่นะกล้องฉันไปไหน
ค่ะ
บริเวณห้องประชุมของ พรรคเพื่อไทยแล้วนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในบริเวณด้านในนะคุณผู้ชม ซึ่ง เมื่อสักครู่ทางด้านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางเข้าไปด้านในเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะคราวนี้ก็จะเป็นการเริ่มการประชุมของพรรคเพื่อไทยแล้วนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตวาง นำกล้องไปวางบริเวณด้านหน้าสักครู่นะคะ
อ๋อโอเค งงเหมือนกันนะเมื่อกี้บอกไม่ให้พูดเลยเลยเอ้า <laughs> ค่ะก็สวัสดีนะคะ ไทยทุกท่านนะคะสวัสดีครอบครัวของเรานะคะ ก็กลับมาที่นี่ทีไรก็อบอุ่นทุกทีอย่างที่บอกนะคะก็ เราก็เห็นตั้งแต่โลโก้พรรคตั้งแต่ สีสันของทุกท่านนะคะก็รู้ได้ว่านี่ก็คือเป็นพื้นที่ที่เราสามารถมาพูดคุยกันได้นะคะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยนะคะ ก็วันนี้เองค่ะก็ดีใจที่ได้มาเจอกันนะคะต้องขอโทษด้วยเพราะว่า รีบมากพอสมควรเพราะว่าจริงๆไปตรงกับวันที่ประชุมครม.ด้วยนะคะมันก็จะรันเยอะมาตั้งแต่เช้านะคะแต่ว่าก็ดีใจที่ได้มาเจอทุกท่านในวันนี้ค่ะจริงๆก็มีเรื่องพูดคุยกันแล้วก็เรื่องที่จะ เล่าให้ฟังด้วยนะคะเรื่องแรกเลยเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการ จัดตั้งทีมนะคะเอ๊ะทำไมเสียงมันแวบๆอ่ะ ได้ยินไหมคะโอเคจัดตั้งทีมงานสนับสนุนการเมืองนะคะทีม Academy ซึ่งทุกคนก็คง รู้จัก หน้ารู้จักตากันอยู่แล้วกับน้องๆที่ทำในทีมนี้นะคะซึ่งเราก็จะมีในเรื่องของการเพิ่มคนด้วยนะคะในของทีมนี้เพราะว่าก็จะเป็นแหล่งข้อมูลแล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นทีมทำงานที่จะอัปเดต ในเรื่องของสถานการณ์การเมืองต่างๆแล้วก็ไม่พอมากกว่านั้นก็คือในเรื่องของกฎหมายต่างๆด้วยร่างต่างๆที่เราเข้าสภากันเนี่ยก็จะมีทีมนี้จะช่วย back up นะคะในเรื่องของข้อมูลแล้วก็ในเรื่องของการ train นักพูดสสนักพูดต่างๆเนี่ยให้ เจนเวทีมากยิ่งขึ้นนะคะให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็มั่นใจ นี่เป็นเพราะว่าเขา provide ข้อมูลเขาจัดหาข้อมูลให้เราได้ครบเพราะฉะนั้นเนี่ยพอข้อมูลครบแล้วความมั่นใจของสสเนี่ยก็จะไปได้สบายขึ้นอีกเยอะนะคะแล้วก็จะช่วยส่งเสริมให้สสได้สามารถไปพูดในสภาได้หรือว่าสื่อสารนอกรอบกับพี่น้องประชาชนได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยทีม Academy ก็ทำเรื่องนี้มาสักพักนึงแล้วล่ะทำมาโดยตลอดแล้วก็อันนี้ก็คือจะประกาศอย่างเป็นทางการนะคะที่เราจะได้ การสนับสนุนนะคะและตัวของพรรคเองก็สนับสนุนทีมนี้เพิ่มขึ้นด้วยในการที่จะหาอะไรอะ tools หาอุปกรณ์หาคนเพิ่มให้ครบนะคะให้มีพร้อมสำหรับเป็น backup ข้อมูลของพรรคเราก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องเนี่ยในเรื่อง ขอบคุณสื่อมวลชนมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการประชุมภายในของพรรคแล้วนะคะซึ่งก็เดี๋ยวสื่อมวลชนก็จะถูกออกมาด้านนอกค่ะเดี๋ยวถ้าอย่างไรก็ตามนะคุณผู้ชมในส่วนนี้ถ้าหากทางด้านพรรคนะคะประชุมเสร็จแล้วนะคะก็จะมีการแถลงให้สื่อมวลชนได้ทราบก็ขณะนี้ทางด้านของดิฉันก็ขอยุติสัญญาณลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะหากมีอะไรคืบหน้านะคะก็จะขึ้นไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งนะคะคุณผู้ชมก็ขณะนี้ก็ขอยุติสัญญาณลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะสุริดาบุญมณีหรือ Reporters รายงานค่ะ